เรียกว่าเราจะต้องใช้น้ำพริกของ
นี่ไงตำมือยอดเชฟไทยนี่ไง
โอ้โห นี่คนตำอะ น้ำพริกแกงยอดเชฟไทยนี่แหละครับซึ่ง
แขนโตไปข้างหนึ่งแล้ว
อุ้ยใส่เหมือนกลัว
ที่แท้ก็กลัว
ที่แท้ก็กลัว
ชิมไปแล้วก็บ่นไปคนเดียวนะ
ไม่ต้องพูดอะไรมากนะนี่มะเขือใส่เขาอย่างเดียวพอเลย ในจานแบบนี้
โอ้โห ศอกพี่
ไม่อันนี้มันยาว โอ้โหจานเล็กไปไหมอะ
พอดีพอดีพอดี
ฮะ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับผัดพริกแกงซี่โครงหมูกับมะเขือยาวทอด เรียกว่าวันนี้ถ้าใครอยากจะได้เมนูที่เป็นอาหารจานเดียวนี่เลยครับเส้นเล็กผัดสามรสกุ้งสดครับเส้นเราก็จะถูกไข่เคลือบไปทั้งหมดนะครับกุ้งที่ยังไม่ค่อยสุกของเราเมื่อกี้ใส่ลงไปน้ำปรุงรสของเรานะครับผมใส่ถั่วงอกครับเส้นก็จะไม่ติดกันแบบนี้ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาทาง Facebook Live และ YouTube นะครับ